มุมบ้านลานสวน EP นี้จะขอหยิบยกเอาข่าวสารน่าสนใจ ในแวดวงต้นไม้มาเล่าสู่กันฟัง ทั้งเพื่อเป็นการประดับความรู้และเพื่อให้เรารู้เท่าทันทุกความเคลื่อนไหว ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก อ้างอิงข้อมูลในปี 2565 ตลาดการค้าต้นไม้โลกมีมูลค่ามากถึง 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกอันดับที่ 16 ของโลก มีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 124.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีข่าวที่สร้างความฮือฮาในตลาดการค้าต้นไม้ทั่วโลก นั่นคือข่าวเมกะโปรเจกต์ The Saudi Green Initiative ที่เป็นโครงการที่จะพลิกฟื้นผืนทะเลทรายที่แห้งแล้งและเสื่อมโทรมกว่า 15,700 ตารางกิโลเมตร ให้กลับมาเขียวขจี โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ 60% รวมถึงลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ 130 ล้านตันต่อปี โครงการนี้เฉพาะที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ตั้งเป้าระดมปลูกต้นไม้มากถึง 10,000 ล้านต้นทั่วประเทศ ภายในปี 2030 ไม่นับรวมโครงการปลูกต้นไม้อีก 40,000 ล้านต้นทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยประมาณการเอาไว้ว่าอาจมีความต้องการใช้ต้นไม้สำหรับเมกะโปรเจกต์นี้มากถึง 100,000 ล้านต้นก็เป็นได้ เหตุนี้ทำให้บรรดาประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงไทย ต่างก็ตื่นตัวและพยายามที่จะเจาะตลาดเพื่อส่งต้นไม้ออกไปยังซาอุดิอาระเบีย และประเทศในแถบตะวันออกกลางให้มากขึ้น ก่อนหน้านี้ไทยได้มีการส่งออกต้นไม้ไปยังซาอุดิอาระเบียแล้วกว่า 200,000 ต้น พันไม้ที่ส่งออกไปส่วนใหญ่ได้แก่นนทรี ชมพูพันทิพย์ ราชพฤกษ์ กาลปพฤกษ์ ชงโค สะเดา เหลืองปิดียาธร หูกระจง และสีตัง สำหรับโครงการ Saudi Green Initiative ได้มีการระบุชื่อพันไม้ 38 ชนิด ที่เป็นที่ต้องการประกอบด้วย ชมพูพันทิพย์ นนทรี พุทราจีน สีตรัง หูกวาง อรชุน ไทรย้อยใบแหลม พลึก ยี่เข่ง งิ้ว หางนกยูงฝรั่ง มัลเบอรี่ มะลุม เลี่ยน มะเดื่อ เลมอน ส้มซ่า คาลอบ ส้มแมนดาริน มะตูมซาอุ กระถินเทพา หยีน้ำ นิโครธ ชัยพฤกษ์ ก้ามปู ปีบ เสี้ยวดอกขาว ชงโค ราชพฤกษ์ มะขามเทศ มะกอกโอลีฟ โพ สะเดา มะขาม โพทะเล กลาง ปอทะเล และทามาลิส จากลิสต์ดังกล่าว พบว่ามีอยู่หลายชนิดที่พบเห็นและเป็นที่นิยมปลูกอยู่แล้วในประเทศไทย และมีบางชนิดที่อาจไม่เป็นที่รู้จักและคุ้นเคยของเกษตรกรไทยมาก่อน สำหรับการส่งออกต้นไม้ไปยังซาอุดิอาระเบียนั้น จะต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคของต้นไม้ที่จะส่งไปอย่างถี่ถ้วน โดยหลักๆ ต้นไม้ที่ทางซาอุดิอาระเบียต้องการ ส่วนใหญ่เป็นไม้ต้นโตไม่ใช่กล้าไม้ ตั้งแต่ไม้ยืนต้นระดับสูง ไม้ยืนต้นระดับกลาง ไม้พุ่มเตี้ย ไปจนถึงไม้เลี่ยดิน โดยจะนำเอาไว้ปลูกในสวนพฤกษศาสตร์ ประดับถนนหรือสถานที่สาธารณะ รวมถึงนำไปปลูกประดับตามสวนต่างๆ นี่จึงเป็นโอกาสดีของเกษตรกรไทย เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรม 149 ล้านไร่ โดยมีรายได้เฉลี่ย 9,000 บาทต่อไร่ต่อปีเท่านั้น แต่หากเกษตรกรหันมาส่งต้นไม้ออกไปยังซาอุดิอาระเบีย จะช่วยให้เกษตรกรมีโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น 2-3 เท่าตัว จึงเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และยังช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงยิ่งขึ้นอีกด้วยขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ